แค่อยากให้เธอได้ลองทบทวนดูก่อน วันที่เธอบอกว่าเราสองคนต้องจบกันไป ให้ฉันเลิกรักเธอ เพราะเธอเองนั้นหมดใจ และต่อจากนี้ไปจะมีมีเธอกับฉัน พยายามจะเดินต่อไปให้ไหว แค่ไม่มีเธอคงไม่เป็นไร ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ฉันมันต้องตัดใจ เพราะจากวันนี้ไปจะมีมีเราอีกแล้ว พอเธอนะขอร้องให้เธออย่ากลับมา กูวันนั้นเธอเองเป็นคนมาบอกลา เรื่องมันจบไปตั้งนานแล้ว กูจะทำใจให้ลืมเธอ เจ็บแล้วต้องจำ เพราะมันจบไปตั้งนานแล้ว ทำใจไม่ให้รักเธอ เจ็บแล้วต้องจำ เมื่อมันเจ็บก็ควรจะจำสิ่งที่เธอได้เคยกระทำ คนเราเมื่อเจ็บมันจำ เธอกลับมาให้ได้อะไร อยากจะไปก็ไปให้ไกลคือเธอจงไปให้ไกล พอเธอนะขอร้องให้เธออย่ากลับมา กูวันนั้นเธอเองเป็นคนมาบอกลา เรื่องมันจบไปตั้งนานแล้ว กูจะทำใจให้ลืมเธอ เจ็บแล้วต้องจำ เพราะมันจบไปตั้งนานแล้ว ทำใจไม่ให้รักเธอ เจ็บแล้วต้องจำ เรื่องมันจบไปตั้งนานแล้ว กูจะทำใจให้ลืมเธอ เจ็บแล้วต้องจำ เพราะมันจบไปตั้งนานแล้ว ทำใจไม่ให้รักเธอ เจ็บแล้ว ต้องจำ
ซิงเกิลใหม่ค่ะ ปิดท้าย Joox ร้อยคูณร้อยซีซั่นสามนะคะ ชื่อเพลงว่าเจ็บแล้วจำค่ะในความภาคภูมิใจนะคะ ก็ได้โปรเจกต์มาจากพี่โอมค็อกเทลนะคะ ซึ่งนางก็มาเป็น guest ใน Da Office ด้วย แล้วก็มาทวงงานจำได้ใช่ปะ
เลือกได้ยังเพลงเลือกได้ยัง
พี่โอม ชอบสามเพลงเดี๋ยวจะเลือกให้พี่โอมช่วยเลือกเพลงหนึ่ง
ต้องต้องจบแล้วเพราะว่าผู้กำกับเต็มงานไม่ทัน
เออ นั่นแหละ เป็นเพลงนี้ออกมาแล้วนะคะ ล้านวิวแล้วนะคะ ดีจงดีใจกันไป เพราะว่านี่เป็นผลงานแรกใน production เพลงของดาเดนิส แล้วก็ manager สังกัดเล็กๆ เริ่มต้น สังกัดที่เราตั้งชื่อว่า Bars Entertainment ค่ะ
เอ็ม วี ติดเทรนด์เลยตอนนี้
โดนนะ โดนน้องมารีเล่นนะคะ
นะขอร้องให้เธออย่ากลับมา
เรื่องเรื่องไปไปมาๆเนี่ยโจเซฟเนี่ยเขาก็ไปทำผู้หญิงเอาไว้เยอะนะคะห้าคน ผู้ชายก็โดนสั่งสอนนะคะโจเซฟจาก The Face นะคะ ก็บอกว่าหน้าโจเซฟเนี่ยแบบ มันน่าโดนอ่ะ เออฉันเจ็บนะ นี่คือสิ่งที่เธอต้องรับไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มารีอ่ะก็ขึ้นแฮชแท็ก
เออ
ว่าเจ็บแล้วจำก็เลยกลายเป็นแบบว่ากระแสว่าเอ๊ะ
อืม อ๋อ
กระทบเออ
ดาว่า มารีน่าจะ move on ไปตั้งนานแล้ว
เลิศ
เรื่องมันจบไปตั้งนาน
เจ็บแล้วต้องจำนะคะ ก็สำหรับเอ่อเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ย คือส่วนใหญ่อะดาเป็นนักร้องใช่ไหมดาก็จะถนัดเรื่องการการเมโลดี้แล้วก็เรียกเพื่อนๆนักดนตรีเนี่ยเขามาแบบมาทำคอร์ดไว้ให้เป็นบล็อกบล็อกเราก็เลือกใช้เลือกช้อปปิ้งกัน พอมันได้ content ว่า flow มันเข้ากับเมโลดี้มันไหลกันไปปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเจ็บแล้วต้องจำมันก็เหมือนค่อยๆมาค่ะคือคือของดาจะจะเกิดจากเมโลดี้คือพอทางคอร์ดมาปุ๊บเนื้อเพลงมันก็จะค่อนข้างวนไปหา puzzle ของมันว่า อ๋อมัน dark dark เป็น bittersweet แบบว่าหวานอมขมกลืนหรือเปล่า เป็นอะไรที่มันใหม่กับดานะ แต่ว่าดารู้สึกว่าดาดาเริ่มชอบการแบบทำเพลงเองมากขึ้น
แล้วเพลงสไตล์เนี้ยก็ไม่ไม่ค่อยยังไม่ได้
อืมอืม
ยังไม่ได้ยินจากดาเนาะ
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแฟนเพลงของ Endorphine สิบแปด ปี <laughs> ที่แล้วใช่ไหม เราก็โตกันมากับความแบบ ballad rock อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็น era ของเพลงร็อกจริงๆ ตลอดเวลา มันก็เหมือนแบบมันเลยอายุไปไปช่วงนั้นแล้วอะดารู้สึกว่าได้อินกับเมโลดี้ของ อาร์ แอนด์ บี Pop มากขึ้น ทำให้โปรเจกต์ Joox ได้เป็นโปรเจกต์ที่ดาได้ลองของของดา
เจ็บแล้วต้องจ เพราะมันจบไปตั้งนานแล้ว
ฝากนะคะ ช่อง Da Office ไปด้วยนะคะ ก็ใกล้จะ ห้าหมื่น subscriber แล้วนะคะ เราก็รอติดตามทุกเสาร์เลย เสาร์ที่แล้วก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ ไม่สบาย มีคนไม่สบายเยอะนะคะ ช่วงโควิดก็เลยคิดว่าพักก่อน พักก่อน แต่พยายามเจอกันให้ทุกเสาร์นะคะ